ครับเพื่อนๆวันนี้ มืดหน่อยวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสนะครับอยู่พัฒนาการนะครับร้านอยู่ข้างหน้าตรงโน้นนะฮะตรงโน้น เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันนะครับเขาบอกว่า เป็นร้านที่ เก่าแก่และนานแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่า ก๋วยเตี๋ยวชามเป็นแบบไหนยังไงครับโอเค น้ำอย่างร้อนแน่นอน นะครับ
ค่ะลูกแค่ใส่อย่างเดียวอ่ะแล้วก็ลูกชิ้นด้วย ก็เหลา
นี่เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะ คนเยอะมาก แผ่นเร็วๆนะไปอีก เรามีนั่งฝั่งนี้ได้นะนั่งฝั่งนี้ได้นิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวรอกัน รอดูกันว่า รสชาติอาหาร ของเฮียเป็นไงครับก็อยู่ไอ้นี่เลยติดถนน นะครับอยู่ติดถนน พัฒนาการ เอ
โอ้ยแป๊บเดียว
แก ทำไม่หยุดเลย ลูกน้องนะ ก็จะมีกลับบ้านซะส่วนใหญ่แล้ว
เขาถามตรงกาแฟเขากินไปยัง
ครับ ตอนนี้เราได้โต๊ะนะ
น้ำของกระเป๋าติดกำแพง
อาจจะ เสียงเบาหน่อยนะเพราะว่า คนเยอะอีกแล้ววันนี้มาคนเยอะมาก
ดีนะของ
นะครับ ประมาณ สองทุ่ม เป็น
อย่าง
ขวัญใจของแต่คนกลางคืนไหมแต่คนกลางคืนเลยครับนี่ได้โต๊ะแรกนะ เดี๋ยวรอนี่เรานั่ง มานั่งข้างนี่เลยกดดัน ไปโต๊ะ เดี๋ยวรออาหารนะครับพี่ก็บอกว่าแถวนี้เห็นไหมว่า คนเยอะจริงๆแล้วก็ ผมเคยกินจากเก่าแก่แล้วล่ะเดี๋ยวจะมาชิม ให้ดูอ่ะ
ลูกชิ้นอย่างเดียว
ให้ผู้ดูฟังให้ผู้ดูดูนะครับ ว่า น้ำเขาน้ำซุปเขาเด็ดมากจริงลูกชิ้น นะครับลูกชิ้นอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวรออาหารแล้วกันนะ ครับ
เล็กแค่ก่อนกำแพงพิเศษ
มาแล้วนะฮะนี่ น้ำใสนะแล้วเป็นลูกชิ้นเนื้อ บอกให้ว่า ลูกชิ้นเนื้อนี่ เด็ดมาก แล้วน้ำซุปครับแล้วน้ำซุปเขาที่ใส่ใบอะไรตั้งโอใส่กระเทียมนะ คือใช่
แต่นะคะ
นะชิมน้ำซุป
เดี๋ยวผมก็สั่ง เส้นอะไรกลับบ้าน
ที่เหมือนอย่างที่บอกครับที่ไปถ่ายหม้อให้ดู
ธรรมดา
ซุปเขาจะเดือดมาก
ธรรมดามีเล็กบะหมี่
นี่ร้อนมากซุป
มีเล็กบะหมี่เลย
นี่เล็กแห้งครับ
ก็ขอเดี๋ยวเล็กให้ เดี๋ยวเล็กให้
เล็กแห้งของผมนะครับ เล็กแห้งต้อง
มี
สดน้ำซุปไปก่อน จริงๆตอนเด็กๆมาทานก็จะเป็น หมี่แห้งอย่างนี้นะนี่
ใส่ถุง
เส้นหมี่แห้งเขาจะคลุกซีอิ๊วอะเด็ดมาก นะ นี่ดูสั่งไปเห็นไหม
นี่สองนี่
โอ้
เดี๋ยวนะ
นะครับสั่งเลยจะเป็นลูกชิ้นเนี่ยครับ
ฟอง
เดี๋ยวนี้เขามีลูกชิ้นเอ็นด้วยนะ
ฟองก็แพง
เนี่ยลูกชิ้นเอ็นกับลูกชิ้นเนื้อ
ฟองก็แพง
นะครับ
แล้วก็สีแห้งเล็กแห้งเหลาด้วย
ซุปบอกก่อน
210 บาท
มันแบบหวานแบบ
สอง
หวานเลยอ่ะ หวานหวานเค็มๆหอม หอม นะ แล้วก็ใหญ่น้ำ นะบอกก่อนนะครับ ถ้าคุณมาแล้วอะไรอ่ะไม่ขาดตอนสั่งทีเดียวเลยก็ได้ นะครับสั่งทีเดียวเลยก็ได้นะครับ นี่ใหญ่น้ำ เดี๋ยวผม ขออยากปรุงเลยนะครับจริงเขามีเนื้อด้วย เนื้อสดนะ เนื้อสดผมเลยสั่งเนื้อสด เนื้อสดมาด้วยอ่ะเนี่ย ชิมเลย
นุ่ม
เด้งๆนะ
เหนียวนุ่ม
เด้งๆนะเนี่ยพริก2ช้อน ที่บอกว่าที่นี่เขาจะ พริกกับน้ำส้มพอจริงๆแล้ว นะครับพริกกับน้ำส้มพอ ถ้าเป็นใหญ่ถ้าเป็นแห้งขออันนี้นิดนึงขอน้ำปลา นะครับคลุกไปเลย โอ้กินเส้นอีกแล้วเนี่ยดูสีครับจัดจ้าน จัดจ้าน พอสดจริงๆนี่ เดี๋ยวลองเส้นเล็กกันครับอันนี้ติดแล้วตอนนี้ สายเล็กแห้ง สายเล็กแห้ง นี่นุ่มๆนะครับเส้นนุ่มๆนะ
แล้วก็เส้นหมี่แห้งเลย เส้นหมี่แห้ง
หอมพริกหอมพริก ผักก็จะมีแค่ถั่วงอกนะครับ ถ้าใครไปสั่งบอกเขาได้ นะครับ
เส้นเล็กแห้ง
เนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยว ตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่
ไปไหน
ชิมลูกชิ้นก่อน
เอายี่สิบ
นะครับ2 ลูกเลย
เอานี้ก่อน เอาอยู่ เดี๋ยวนั้นอยู่ได้ไหมสดได้ไหม แล้วแค่ ไปใส่ได้
ลูกชิ้นเด้งเลย โห นี่ก็ดีนะเอ็นก็ดีนะ นี่ยังไม่เคยกินเอ็นนะครับลูกชิ้นเนื้อธรรมดาอย่างเงี้ย นะครับ
เล็กค่ะ
ลูกชิ้นเนื้อธรรมดาอย่างเงี้ย
ยัง
ลูกชิ้นอย่างเดียว
นี่สิลูกอะ ที่บ้านเคยซื้อกลับไป200 ลูก นะครับ
180
เนี่ย
สุดยอดมากเลย
นี่ เล็กแห้ง
จำแม่นมาก แม่สั่งกลับบ้านสองอย่างแล้วก็เอาลูกชิ้นรวม สั่งกลับบ้านเอาหมี่น้ำกับเกาเหลา เกาเหลาเอา
เล็กดีนะเล็กนุ่มๆเลย
พิเศษ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เล็กดีนะ เล็กดีมากเลย
เส้นอะไรคะ เด็กไหม
นะ ใกล้ที่เขาสั่งเลยนะ หัวพริกดีเลยพริกเผ็ดเลย
ข้างในมีอีกไหม
2 ช้อน ได้เลยครับ
ไม่ใช่
สดน้ำตาม
เส้นหมี่ ไม่ใช่เส้นนี้ว่าเส้นอะไร ใหญ่น้ำลูกชิ้น เรียกไม่ใช่ ใหญ่น้ำลูกชิ้น
นี่เอ็นนะ
ใหญ่น้ำลูกชิ้น
ลูกชิ้นเอ็น
ผักโรย ผักกาดขาว
โคตรเด้ง
ไม่เป็นไรใส่กระเทียมใส่ไปแล้วเอาเร็วๆเอามาใหม่เร็ว
เด้งจริง เด้งกว่าด้วย
เออไม่เป็นไรเอาใหม่
ชอบเอ็นนะเดี๋ยวชอบเอ็นนะ ใหญ่นะ ถ้าใครแบบ มีสาย ดื่มมาล่ะก็เปิดถึงประมาณนู้นนะครับตี 2ตี 3นะมาได้ถ้าเขายังไม่หมดนะ แล้วมาซดสางเลย ก่อนกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวเราเส้นใหญ่ ใหญ่น้ำ บางๆนุ่มๆนะ เส้นบางๆนุ่มๆนะ พริกกับน้ำส้ม อร่อยเลยปรุงแล้วอร่อย เดี๋ยวแอบชิมเส้นหมี่แห้งนะครับ โอ้โหดูเส้นเขาดิ นะครับ โห โห ฮะ หมี่แห้ง
ใส่แล้วแค่น้อย
อ่ะ ชิมเปล่าๆก่อนหมี่แห้งเมื่อก่อนชอบมากเลยนะ ชอบมาก
เส้นหมี่แห้งเท่าไหร่
ก็หอมจะอิ้วแล้ว แห้งๆนะ แห้งๆนะไม่แฉะเลยนะเส้นดีนะ ใครกินหมี่แห้งวะ อร่อย
ของเรา
อร่อยนะ
ของ
อร่อย
มีเปลี่ยนของเปลี่ยน หมี่แห้ง
ทุกอย่าง
เป็นหมี่แห้ง
แม่งเด็ดจริง อ่ะเดี๋ยวขอพวกเรากิน
แล้วนี่จะเอา
เดี๋ยวขอพวกเรากินอ่ะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่านะครับอะไรเด็ดมากเด็ดน้อยได้ไงนะครับโอเค
เอาเส้นหรือเกาเหลา มีน้ำทาน
แม่ลองไงนี่ยังเห็นยัง
ลอง
ลองดิ
ตลาดไม่
เห็นดีเห็นแม่งดีนะ ขายไม่หยุดเลยเจ๊เนี่ย
อืม
60ค่ะ
กินแต่เท่าไหร่35ไหม
ถามว่าเกาเหลาลวกไหมกลับ
เออน่าจะ
สามตอนนู้น35นะ
บ้าน
ก็ไม่ต่ำกว่า30 ปีอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าน้องเล็กมัน30
ฮะ
ชิ้นเอ็นดูชิ้นเอ็น ขวดเด้ง เอ็นเยอะมา
บะหมี่แห้ง
ลองเอ็นลองเอ็นเนี่ยลองเอ็นเนี่ย
ไม่ได้แล้วแบบ เส้นแรกนั้นบะหมี่พิเศษ
ลอง เด้งกว่านะ ลองเลย เฉยเลยอ่ะ นะ
บะหมี่แห้งป่ะ แล้ว
เล็กเล็กเขาจะเป็นสไตล์นุ่มๆนุ่มๆแต่ว่าเราไม่ได้ขาดง่ายนะ อร่อยอร่อยนะ ลองไหม จะแห้ง
ขอเส้นด่วน
นุ่มไหม
เอาเป้ครับ
ใส่ถุงเหรอ ผักนี้สีอย่างเดียวถุง บะหมี่แห้ง
ซุปก็หมดแล้ว
เอ๊ะทำไมตัดผมกับพี่ตัดได้
เดี๋ยว
เฮ้
โอ้โห
ย
เหงื่อแตก
บะหมี่แห้ง
เดี๋ยวสั่งบะหมี่แห้งทุกอย่าง
คิว สั่งก็เลย
มาให้ดู
อยู่กับพี่อ่ะ
ชามที่สองนะชามที่สองชามที่สามนะ ไม่เคยทานบะหมี่แห้งเลยนะเมื่อกี้ได้ยินเขาบะหมี่แห้งบะหมี่นะนี่ครับ เส้นมันจะเล็กๆนะ ร้านนี้เด่นที่มาร้อนๆจริงดูควัน แต่เขาจะคลุกซีอิ๊วมาแล้วนะ นี่รวมเลยนะสั่งรวมทุกอย่าง เส้นก่อน โอ้โหแต่พริก เผ็ดมาก นี่อ่ะเล็กๆนะเส้น
ก็มีแห้งถุงนึง
เล่นทั้งเหงื่อแตกเลย ที่ปรุงเผ็ดไป อ่ะ ชิมเส้นก่อนแล้วกันเส้นเปล่าๆเส้นเปล่าๆเส้นน่ากินมากมันมีแห้ง
แต่ว่าถังเริ่มก็มีของ 50ของเขาเอา
กรึบๆนะ
60เหรอ
เส้นเล็กๆอ่ะ เส้นกรึบๆแล้วก็มีกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นไข่อ่ะ อาจจะงงๆหน่อยนะ เส้นนะ
มีไปเลย
หมี่ก็ดี
นี่ของใครมีแห้งถุงนึงโทษนะคะหนูว่า
ดีมาก
ไปส่ง กี่ปีแล้ว เท่าไหร่34 35แล้ว
5 ปี ก็เปิดปิดเวลากี่โมงคะแม่
ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่ง
ทุ่ม 1ถึงตี 1
อยู่ซอยอะไร
เขาเรียกว่าอะไรแม่
โต๊ะ
พัฒนาการซอย 5 ซอย53
วัดโครงบ้านเมืองทอง
ตัวครับวันนี้อะไรครับ
2 2
โครงการสาม แล้วก็ซอย15แยกซอย15ตรงข้ามเซเว่น
กินอะไรก๋วยเตี๋ยวยังไงให้ได้เหงื่อนะฮะ โอ้ พริกแซ่บนะครับใครอยากได้น้ำร้อนๆลูกชิ้นอร่อยอร่อยลูกชิ้นเนื้อนะลูกชิ้นเนื้อลูกเล็กๆอร่อยอร่อยเนื้อจริงๆนะครับ
ชิ้นสองแป้ง
ห้ามพลาด
ไม่เอา
อ่ะ จาก คนบ้าเลยสองคนกิน6 ชาม ก๋วยเตี๋ยว นะครับ คนละสองน้ำซุปลูกชิ้นคนละสอง เดี๋ยวมีกลับบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปเลย
ใส่ งงเลยหมดแล้ว
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปเลยว่าสิ่งที่ เพื่อนๆพลาดไม่ได้ นะครับ ลูกชิ้นตอนนี้มีสองอย่างลูกชิ้น
เล็กเหรอเส้นหมี่
เนื้อกับลูกชิ้นเอ็น อันนี้เอ็นเด้งมาก เอ็นเด้ง นะครับแล้วก็ชัวชอบเล็กแห้งและ เล็กแห้งแล้วก็เอาใหญ่น้ำ มาซดซุป นะครับ แล้วถ้าใครกินบะหมี่ แล้วมีเพื่อนๆจะได้ยิน ไปกลับบ้านเขาก็จะเป็น เส้นเล็กแห้งมีแห้งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะสั่งอะไรแล้วซุปลูกชิ้น ไปซดหรือว่าไปรวม เพราะว่า ลูกชิ้นเขาเด็ดเด็ดจริงๆอันนี้ใครผ่านมาแถวอะไรศรีนครินทร์นะครับพัฒนาการตอนดึกๆทุ่มหนึ่ง เริ่มต้นได้เลยนะครับได้เลยใครอยู่หมู่บ้านนักกีฬารามอินทรา รามคำแหงไม่ใช่รามอินทรา นะครับ แต่เปิดถึงตี 1สายดื่มมาได้ อร่อยมากนะครับโอ้ยนะจะบอกราคา ให้นะครับ เดินทางไหมเดินอย่างนี้ได้มืดๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็น ไทยแลนด์ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น เนื้อ60 บาท แต่ถ้าลูกชิ้น 50นะครับ ถ้าเป็นลูกชิ้นซุปก็50นะครับถ้าเป็นใส่ เส้นใส่ลูกชิ้นใส่เนื้อด้วยก็60 บาทนะครับก็แต่เหมือนที่บอกนะครับ เขาให้เส้นตุ้มๆแล้วก็นี่ ก็อร่อยมากเลยกลับบ้านเลยนะ ครับคุณนายโนกลับบ้านตลอดอ่ะแล้วก็ที่จอดรถนะครับเข้ามาในซอยมันจะมีสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็จอดแปะๆได้เดินมาหน่อย นะครับตอนนี้เขาก็มีไฟสว่างๆหน่อยนะครับนี่ ร้านจะอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะฮะแล้วก็เดินไปนิดหนึ่ง โอเค อ่ะวันนี้ไปแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้วันหน้าจะพาไปกินไหนโปรดติดตามด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย